ไม่เสียงดัง วันนี้คุณป้ามีอะไรนะ ซาลาเปางาดำค่ะ มาทางนี้ นั่งลง เดี๋ยว <laughs> เห็นไหมคะ โอ้ยนั่นล่วงละ นั่งทานดีๆ นั่งทานดีๆ เต็มพื้นเลย อืมอืมอืม ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ทางนี้ลูกทางนี้ อืม ป้าหมู นั่นน่ะ ทำหล่นนะ ทำหล่นค่ะ เต็มเลย เดี๋ยวมดมา <laughs> เก็บเอง <laughs> ทำหล่นเองเก็บเองอะ นักเลงพอ อืม ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เดี๋ยวทำให้ อืม อืม งาดำคำใหญ่ๆเลย อืม ทำหล่นแล้วลูก เดี๋ยวมดก็มานะสิ
อะไรทำอะไร ถ่ายไปทำอย่างอื่น
อืม
ไม่ไหวต้องมองหน้าอีกเฮ้ย
อืม
กินแล้วมองหน้าเหรอ อ้วน
เนี่ย เต็มพื้นเลย อืม
อะไรวะเนี่ย
นั่งลง นั่งลง โอ้ย เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ <laughs> อืม โอ้ย อืม ขู่ด้วย อืม ไม่ทันใจเหรอ เอาเอางาดำอย่างเดียวแล้วกัน เออ เดี๋ยวก่อนลูก อุ้ย ใจร้อนจังเลย เสียงดังฮือฮือฮ่าฮ่า อืม เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้มันเป็นก้อนก่อน ไม่งั้นมันร่วงหมดเลย อ่ะ อ่ะ ไม่เห็นอีกคุณป้า <laughs> โอ้ย ต้องซื้อแว่นแล้ว มองไม่เห็น ป้ามองไม่เห็น ไม่ต้องพ่นขี้มูกออกมาได้ไหม เขายิ่งกลัวโควิดกันอยู่ พ่นขี้มูกใส่ นั่งลงดิ นั่งลงดีๆ มันร่วง เดี๋ยวก่อน ทำให้มันเป็นก้อนก่อน ป้าให้มันเป็นก้อนก่อนจะได้ทานง่ายๆ โอ้ ป้าก็ใจร้อน เออ อืม เอ้ย บ่นอีกละ ไม่ทันใจ โอ้ย ร่วงอีก จ้า อ่ะ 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 เคี้ยวด้วยนะคะ คุย ไม่กินแป้งเยอะ เดี๋ยวน้ำหนักขึ้น เดี๋ยวขาไม่มีแรงอีก ต้องไปทำกายภาพอีก อ่ะ นั่งลงสิ พอแล้วใช่ปะ ไป พอแล้วบอแบ
หนี
นี่เศษเศษไป ไป
อ้วนหนีไง
ไป พอแล้วบอแบแล้วค่ะ ไปกินน้ำจุ๊บจุ๊บเร็วๆ บอแบ ป้าหมูสวัสดีค่ะ ป้าหมูไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าหมูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ